สวัสดีครับวันนี้เกษตรคิมหันนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาดูนะครับ วิธีการเลือกนะครับ พืชผักนะครับที่ ให้หอยเชอรี่นะครับ คือผมจะ นำนะครับ จอกุหลาบนั้นหลักๆนะครับ ที่ผมนำลงนะครับนี่ครับจะให้ดูนะครับรอบๆบ่อนะครับนี่คือบ่อ ข้อดีของจอกุหลาบนะครับก็คือ รากเขายาวครับสามารถนะครับให้หอยยึดเกาะได้เห็นไหมครับนี่หอยจะยึดเกาะรากของ จอกุหลาบนะครับ นี่ครับ อันนี้ ต้นตอของจอกุหลาบนะครับ อันนี้คือหอยเกาะอันนี้คือรากยาวนะครับรากยาว นี่ครับจอกุหลาบนะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับหอยก็เกาะนะครับ ก็เกาะ แต่นะครับมีข้อเสียนะครับก็คือ จอกุหลาบนะครับไม่สามารถที่จะอยู่ได้นานนะครับ ไม่เหมือนผักกระเฉดน้ำนะครับไม่เหมือนผักตบชวานะครับ ซึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่า จอกุหลาบนะครับอยู่น้ำ นานๆนะครับอยู่ในบ่อนานๆ ทำให้จอกุหลาบนั้น เน่าแล้วก็เปื่อยนะครับ จะไม่เขียวนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ สำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่เลี้ยงด้วยจอกุหลาบนะครับก็ ให้มันดูจอกุหลาบของท่านนะครับเพราะว่า ถ้าสมมติเป็นแบบนี้นะครับ จอกุหลาบเราจะเน่านะครับเน่าแล้วก็ ทำให้นะครับน้ำ ค่อนข้างที่จะเสียง่ายนะครับ นี่นะครับ ก็ถามว่าเป็นผลดี หรือผลเสียครับแบบนี้ก็ มีทั้งผลดีทั้งผลเสียครับผลดีก็คือครับหอยสามารถยึดเกาะรากของเขานะครับ ให้ครับนี่ครับ ให้หอยนะครับยึดเกาะรากของเขาได้ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือประโยชน์นะครับ นี่ครับ แต่ข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือนี่ครับเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่หอยขึ้นมา มาไต่นะครับ จอกุหลาบจะไม่ทนน้ำเท่าไหร่นะครับจะไม่สามารถที่จะ เขียวแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับไม่เหมือน ผักตบชวานะครับ เนี่ยนะครับ ก็ให้เห็นกันเลยนะครับว่า ข้อดีข้อเสียที่เรานำพืชผักนะครับต้อง เลือกนิดนึงนะครับ นี่ครับ หอยของเราก็มีนะครับก็ขึ้นมาเกาะนะครับ แต่เขาไม่สามารถนะครับ ที่จะเขียวแล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะครับเหมือนผักผักอื่น นะครับ หอยของเราก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับหอยของเราก็เยอะเหมือนเดิม ก็ต้องบอกสำหรับมือใหม่นะครับที่หาพืชผักนะครับ ก็ ขอให้หาพืชผักที่ สามารถขยายในน้ำได้นะครับแล้วก็ เป็นผลดีนะครับ ต่อ บ่อเราด้วยไม่ให้ น้ำ เน่าเสียง่ายนะครับ ก็ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยนะครับก็ถือว่า พืชผักของเราก็ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ นี่ครับ ของเกษตรคิมหันนี้ครับก็ จะต้องทำการนะครับเปลี่ยนพืชผักใหม่นะครับลงเพื่อที่จะ ให้หอยนะครับยึดเกาะได้นะครับ อาจจะเป็น ผักตบชวานะครับที่สามารถทนทานแล้วก็ ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ ซึ่งถ้าเราเอาจอกุหลาบลงเยอะๆก็จะทำให้ผลเสียนะครับต่อบ่อเราแน่นอนนะครับ เห็นหอยไหมครับหอยของเราก็อยู่กันเต็มที่นะครับ กระจายไปทั่วบ่อนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็มาดูบ่อที่ผมเอาลงผักตบชวาไว้นะครับนี่ครับก็เห็นความสวยงามของผักตบชวานะครับ นี่ครับซึ่งใบเขียวนะครับใบเขียวนะครับ ไม่เหมือนจอกุหลาบที่เรา แตกต่างกันนะครับนี่ครับจอกุหลาบก็ลงเหมือนกันนี่ครับ จะทำให้เห็นนะครับความแตกต่างเลยครับว่าการที่เรานำพืชผักลงใน หอยเชอรี่สีทองนั้นครับนี่ครับรากเขาใบเขาก็จะเน่าครับทำให้น้ำเรานะครับ เริ่มเน่าเหมือนกันนะครับก็คือ อีกหนึ่งความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ผมนำมาฝากกันนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ถ้าสมมุตินะครับ หอยก็จะเกาะนะครับเห็นไหมครับหอยก็จะตัวตัวตัวครับหอยเกาะ ถ้าพืชผักพันธุ์ดีนะครับหอยก็จะเกาะนะครับ ทำให้เราสามารถได้ผลผลิตที่เร็วนะครับนี่เห็นไหมครับ หอยยึดเกาะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกนะครับที่สนใจนะครับ อยากได้หอยเชอรี่หรือว่าอยากขยายพันธุ์นะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามากับเกษตรคิมหันได้เลยนะครับเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ หอยเชอรี่เล็กๆนะครับเนี่ยครับเขาสามารถยึดเกาะได้นะครับเนี่ยครับ ซึ่งพืชผักของเราก็มีส่วนสำคัญมากนะครับ เกษตรคิมหันก็น่าจะเปลี่ยนผัก เป็นผักตบชวาแล้วนะครับเพราะว่า ข้อดีของเขาก็คือครับนี่ครับผักเขาจะเขียวตลอดนะครับแล้วก็สามารถขึ้นใบใหม่ๆได้นะครับเห็นไหมครับ ซึ่งแตกต่างจากจอกุหลาบเลยนะครับเห็นไหมฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวทางเกษตรคิมหันก็จะได้โละนะครับ เพื่อ รักษา อุณหภูมิน้ำแล้วก็ รักษาหอยเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มาเปรียบเทียบนะครับในการให้ผัก พืชผัก ลงสู่บ่อ หอยเชอรี่สีทองของเราเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราให้พืชผักดีครับ หอยก็ เจริญเติบโตเร็วนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เขาจะอยู่ใต้ผัก สำหรับวันนี้นะครับก็ มาแนะนำนะครับ เรื่องการให้ ผักหอยเชอรี่สีทองนะครับ ว่าหอยเชอรี่จะอยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ